สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่อง Nuch Story อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราสองคนนะคะใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามีนัดนะคะ เราจะไปฉีดวัคซีนนะคะ Covid สิบเก้า นะคะ เป็นเข็มกระตุ้นค่ะ เป็นเข็มที่ สี่ ของเราสองคนแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
อ่า วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาฉีดวัคซีนนะคะ ได้ pfizer นะคะ เข็มที่สี่แล้วค่ะ
เข็มเข็มที่สี่เหมือนกัน
เอ่อ รอคิวนะคะ อันนี้จองแบบผ่านแอปนะคะ ผ่านแอปคิวนะคะ คิวเลยนะ
อะไรผ่านแอปอะแต่ว่ามาก่อนเวลาเขา ก
เขาก็จะให้คนที่
็
walk in มาก่อนนะคะ ตามลำดับก่อนของเราในจองผ่านแอปก็จะมีเวลาตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงนะคะ รอบสองก็จะเป็นสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้ก็รอทำคิวเก้าโมงค่ะ รออีกประมาณยี่สิบนาที อันนี้มัน ค่ะเราก็ต้องนั่งรอไปสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะ โรงพยาบาลนะคะก็คือจะเรียกคิวที่แบบว่า walk in นะคะ เข้ามา walk in เข้ามาเนี่ยเรียกเนี่ยถึงประมาณ ห้าสิบ คิวเชียวนะคะ เราก็นั่งรอเพราะว่าเราจองผ่านแอปใช่ไหมคะ ผ่านแอปจะมีเวลาค่ะ เก้าโมงถึง สิบโมงนี่คือรอบแรกนะคะ รอบสองก็คือ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ รอบต่อไปก็แล้วแต่ว่าใครจะจองยังไงนะคะ อันนี้เราจองผ่านแอปนะคะ queq นะคะ ตรงนี้เราสามารถจองได้เลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายนะคะ หรือใครจะ walk in มาก็ได้นะคะ ก็จะเร็วเหมือนกันนะคะ อันนี้เรามาฉีดที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะคะ นี่ก็โรงพยาบาลก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีจุดให้นั่งพักนะคะ ฉีดไม่นานนะคะ การมาฉีดตรงนี้นะคะ ก็มาถึงแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็จะได้รับใบนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูล ซึ่งถ้าเราจองผ่านแอปนะคะ ก็จะมี บัตรประชาชนแนบด้วยนะคะ เขาก็จะถามน้ำหนักส่วนสูงนะคะ แจ้งน้ำหนักส่วนสูง แล้วก็ ให้กรอกข้อมูลนะคะ ประวัตินะคะ การ ได้รับวัคซีนนะคะ ประวัติอาการเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็แต่ว่าไม่ต้อง วัดความดันนะคะ พร้อมแล้วโดนเรียกคิว แล้วก็เข้าไปฉีดแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็รวดเร็วใช้เวลาไม่นานนะคะ ตรงนี้นะคะ พยาบาลก็ใจดีมากๆเลยนะคะ เราสองคนฉีดนะคะ ก็ให้อนุญาตนะคะ เข้าไปถ่ายภาพ ในห้องฉีดด้วยนะคะ นี่เลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ นี่เลยฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครที่ยังไม่ฉีดก็แนะนำนะคะ สามารถ walk in เข้าไปได้เลย ฉีดได้ทุกวันเลยนะคะ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ค่ะ วันนี้ลาไป